They say you don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone.
สั้นหน้าเน็ตครับโดยวัชรียานวลแจ่มทุบลงไปที่ว่างครับ
ครับเสิร์ฟมาดีพรพันธ์ก็เซตสบายครับให้วัชริยา
อยู่หน้าเน็ตแล้วนะครับการเขอหุ้ย
วัชริยาครับ บล็อกของ
เกือบจะเกือบจะหนักมือแรงเกินไปเหมือนกัน
พลิกเน็ต แล้วลูกไต่ลงในแดนของไชนีสไทเป เปิดไม่ได้เซตนะครับพรพันธ์ต้องแก้ไข ว่า under ไปทางซ้ายแล้วโดนสวนยังบล็อกเอาไว้ได้ที่เดิมบล็อกได้โอ้โห ออกแรงครั้งที่สามให้ตี ดักไปมือเดียวได้บุกนี่นะครับมา เชนิสไทเปโอกาสสามเปรี้ยงเดียวหาย
เกมรุกของเชนิสเปครับมาเจอบล็อกของชัชวรโมกศรีนะครับตีไม่
หวงยิงเสียนเสิร์ฟ วิ่งไปเอ้าไม่ได้เซตครับให้ ทัชเกี่ยวกลับมาได้บอลสองแล้วบอลสามเคาะติดบล็อก แม่ขึ้นบล็อกครับพิมพิชยากับวัชริยาครับ
มาได้เร็วมากนะครับเนี่ยครับวัชรียานวลแจ่มขึ้นได้เต็มตัวแล้วครับจะตีหลบเข้ามาด้านในนะครับเจิ้งว่าหลิงแต่ว่าก็เข้ามือของ
ช่องห่างสามคะแนนเสิร์ฟดีเอาครับเล่นเลย ตีบิดหนีไปครับวัชริยานวลแจ่ม
ตีบอลจังหวะแรกนะครับหลังจากที่ทางหลิวซู่เหอครับรับล้นไปแล้วตีหนีบล็อกของทางเซียอีเฉินได้ด้วยนะครับวัชริยา
อือหือถนัดถนีครับ รับเสิร์ฟมาดีพรพันธ์ก็เซตสบายครับให้วัชริยา
ครับระแวงว่าพรพันธ์จะเล่นจังหวะสองเหมือนกันนะครับ แล้วโดดลอยตัวขึ้นมาบล็อกวัชริยานี่ช้าเกินไปครับ
เสิร์ฟให้สุทธตารับได้พลิกเน็ตอ้าวมีโชคโอ้วัชริยาตี พลิกเน็ต แล้วลูกไต่ลงในแดนของไชนีสไทเป ทัตตาเชื้อวุหลิง อืมอืม
ไหลสั้นๆมาจังหวะนี้ของพรพันธ์ให้กับวัชริยา ตีบอลไปก็หน้าหวาดเสียวเหมือนกันครับเกือบจะเกือบจะหนักมือแรงเกินไปเหมือนกันครับ
แปดต่อหกครับทีมไทย บอลเร็วรองได้คัทลี ให้ไหลมา วัชริยานวลแจ่ม
ถือว่า เข้าล็อกเป๊ะครับ ไหลมาให้แล้วก็บล็อกของทางชิสเตเปเอง
แม่ลูกนี้ ดีตั้งแต่รับเสิร์ฟแล้วนะครับบรรจงเลยครับบังคับให้หาพรพันธ์
ครับ ไหลให้กับทางวัชริยานนท์แจ่มเหมือนกับแต้มที่ผ่านมาครับ